คิดไม่ออกที่จะเอาขับสี่และขับสองนะครับมีถามกันมา ขับสี่ขับสองมันแตกต่างกันยังไงมันประสิทธิภาพในการขับมันเป็นยังไงอย่าพยายาม ดูรถที่มันมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับไม่ค่อยแนะนำนะครับผม สวัสดีครับ อ้นคาเอ็กครับผมวันนี้ผมมาเอาใจคนใช้รถกระบะกันนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้เอาวิธีเลือกรถกระบะง่ายๆนะครับเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งานได้จริงนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง เพราะว่า ทางสาขาระยองเราขายดิบขายดีมากครับถ้าเป็นโซนรถกระบะเพราะโซนระยองโซนจันทบุรีเนี่ยเขามีการ ทำเกษตรกรนะครับลูกค้ากลุ่มเกษตรกรช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงต้นปีที่ผ่านมาผลผลิตในเรื่องของทุเรียนนะครับผลผลิตในเรื่องของผลไม้รากไม้เนี่ยโอ้โห มโหฬารเลยนะครับผม การซื้อขายของรถกระบะก็เกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับผมในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับผมวันนี้ผมก็เลยเอาเรื่อง วิธีการเลือกซื้อรถกระบะง่ายๆนะครับผมเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงแยกประเด็นอย่างนี้นะครับว่าการใช้งานของรถกระบะณเวลานี้เนี่ยโอ้โหในเมืองไทยเราเนี่ยได้รับความนิยมเป็นสูงมากนะครับผม ถือว่าบางคนไปขับเนี่ยปกติเลย นะครับเอาไปขับแบบใช้งานเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ บางทีบรรทุกอะไรได้บ้างนิดหน่อยๆนะครับแต่บางคนก็ เอาเรื่องเอาไปบรรทุกเลยนะครับผมวันนี้เลยมาเล่าให้ฟังว่าเลือกยังไงให้มันถูกต้องนะครับข้อที่หนึ่งเลยครับผมเลือกขนาดขนาดครับผมรถกระบะนะครับที่วางจำหน่ายในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับผมแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นขนาดกลางนะครับน้ำหนักเนี่ยบรรทุกเนี่ยประมาณ ประมาณหนึ่งตันที่ออกแบบเนี่ยมาในเชิงพาณิชย์นะครับผมแล้วก็สามารถโดยสารได้ด้วย นะครับแต่ถ้าสมมติว่า ท่านผู้ชมเองเนี่ย มีการบรรทุกหนักๆจริงๆนะครับอาจต้องไปต่อเติมเพิ่มนะครับหรือไปอาจจะต้องไปเลือก เป็นรถบรรทุกขนาดเล็กนะครับผมที่สามารถรองรองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งตันขึ้นไปนะครับข้อหนึ่งนี้เป็นข้อสำคัญเลยคือคือขนาดนะครับผมข้อสองคือเรื่องแบบตัวถัง แบบตัวถังเนี่ยผมจะเอารูปขึ้นให้เรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชมจะได้เข้าใจภาพว่าเป็นยังไง นะครับแบบตัวถัง ในส่วนของแบบตัวถังเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีตัวถังให้เลือกเนี่ยจริงๆแล้วในเมืองไทยมีอยู่แค่สามแบบนะครับตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับผม อย่างเช่นรถกระบะสองประตูตอนเดียว กระบะสองประตูตอนเดียวรองรับผู้โดยสารได้สองที่นั่ง นะครับก็คือกระบะที่เราพูดง่ายว่ากระบะหัวเดียวเนี่ยนะครับผม นะครับเป็นรถกระบะตอนเดียวถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานน้อยมากไม่มีอะไรเลยฟังก์ชัน ซึ่งจะมีทั้งแบบกระบะปกติที่นิยมนำไปต่อตู้นะครับจะเห็นนะครับหรือทำรถเป็นคอกนะครับเพื่อเอาไว้ขนของขนส่งสินค้าหรือว่าเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับภาษาชาวบ้านนิยมเรียกว่าหัวกระสือบางคนเขาก็ เอาเฉพาะหัวเคยเห็นไหมครับหัวแล้วก็เอาคัสซีไปอย่างเดียว เพื่อเขาจะไปประกอบตู้ไปประกอบอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับพวกนี้จะไปติดตู้ยงตู้เย็นพวกทำทำตู้เย็นเนี้ยหรือว่าทำรถสไลด์อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่สองคือรถกระบะสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตูก็คือพวกที่เราเห็นนะกระบะสองประตูแคปนะครับเปิดได้ตอนครึ่งนะครับ เรารับผู้โดยสารได้สองที่นั่งเหมือนกันนะครับ แต่รถกระบะสองประตูแคปเนี่ยหรือตอนครึ่งเนี่ยก็สามารถนั่งที่หลังแคปได้เอาจริงๆแล้วนะถ้าสมมติว่านั่งแคปเนี่ยผิดกฎหมายนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมเลยว่า เขาดีไซน์มา เป็นแคปสองประตู จริง นั่งได้จริงแต่ผิดกฎหมายนะครับถ้ามากกว่าสองคนขึ้นไปที่ต้องใช้ประจำนะครับเน้นย้ำเลยนะควรเลือกกับกระบะที่เป็นสี่ประตูนะครับแล้วสามารถบรรทุกได้ ผมว่าน่าจะเหมาะสมกว่า นะครับส่วนที่สามคือกระบะสี่ประตูสองตอน รองรับผู้โดยสารได้ห้าที่นั่ง นะครับเป็นรถกระบะอเนกประสงค์ตัวออกแบบมาสำหรับโดยสารเลยมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันนะครับใกล้เคียงกับรถเก๋งเลยนะครับผม และยังมีพื้นที่กระบะนะครับเอาไว้สำหรับขนของได้อีกนะครับ มีความสูงนิดนึงนะครับมีความสูงกว่าปกตินะครับทำให้รถกระบะสี่ประตูเนี่ยมันได้รับความนิยมนะครับมันเหมือนกระบะคล้ายๆสี่ประตูเหมือน โฟร์ wheel อะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีมีกระบะเตี้ยด้วยนะกระบะเตี้ยก็ไปแต่งสูงยกสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยปกติอยู่นี้เข้ามาเป็นกระบะสี่ประตูส่วนใหญ่เข้ามาเป็นทรงสูงหมดละ นะครับ ก็จะนั่งสบายขับสบายนิดนึงนะครับเหมือนคล้ายๆรถ เอส ยู วี นะครับผม นะครับข้อที่สาม ก็ต้องเลือกสไตล์การตกแต่งนี่สำคัญเลยกระบะเขาชอบแต่งกันนะครับชอบแต่งกันแต่งแม็กเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กโหลดเตี้ยนะครับเปลี่ยนนงเปลี่ยนแม็กแล้วก็ใส่เบาะนะครับผมเดี๋ยวลองขึ้นรูปให้ดูเพราะว่าผมเคยแต่งรถมาล็อตหนึ่งโอ้โหขายดิบขายดีกันมีลูกค้า request เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับเปลี่ยนสีกันถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ request มาได้นะครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแต่งให้เพราะเรามี cockpit เรามีฟาสต์ฟิตของเราเนี่ยแต่งรถพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมเรามีอู่ชั้นนำเลยในการแต่งรถพวกนี้นะครับผม สไตล์การตกแต่งนี่สำคัญมาก นะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ย โรงงานสมัยนี้นะโรงงานรถใหม่นะเขาแต่งมาให้เลยนะ จริงนะเขาแต่งมาให้คุณเลยนะแต่งมาให้เสร็จสรรพเลยนะเมื่อก่อนในรถมันก็มาสไตล์เดิมๆใช่ไหมรถกระบะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาแต่งให้คุณเสร็จสรรพเลยคุณไม่ต้องกังวลเลยมาถึงปุ๊บเอ้ยโอ้โหสวยเลยแม็กหมึกยางเยิงปุ๊บโหลดเลยไม่เรียบร้อยเสร็จสรรพ นะครับตัวยกสูงก็ใส่โลบง roll bar มาให้นะครับดูเป็นรถ โฟร์ wheel ครบองค์ประกอบนะครับผม เนี่ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นรถมือสองโอ้โหเยอะแยะนะครับผมแต่งสวยๆผมเอามาแต่งรถเอามาแต่งเยอะมากถ้าเป็นรถกระบะนะครับบางครั้งก็เปลี่ยนสีขับสีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมแจ้งลงทงทะเบียนเรียบร้อยแจ้งลงเล่ม นะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางยางใหม่เอี่ยมโหลดแป๊กปุ๊บโอ้โหวิ่งขับมัน ไม่ให้ผิดกฎหมายนะครับผมทุกอย่างคือทำให้มันถูกต้องนะครับผมข้อสี่ความสูงของตัวรถ นะครับ มันมีตัวเตี้ยตัวยกสูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราต้องเลือกนะครับว่า บางครั้งเราเลือกเนี่ยเราชอบยกสูงหรือว่าตัวเตี้ย ก็ถ้าเป็นตัวสูงก็ก็ก็แนะนำนะครับ มันก็สะดวกการใช้งานนะครับผม แต่บางทีตัวเตี้ยมันก็ทะมัดทะแมง บางคนผมเห็นตัวเตี้ยเนี่ยเขาไปแต่ง แต่งซิ่งก็สวยนะครับผม ข้อนี้สำคัญมากเรื่องของเครื่องยนต์ นะครับ จุดเด่นของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยคือเครื่องยนต์เนี่ยที่แข่งขันกันสูงมาก ระบบ หัวฉีดแรงดันสูง ระบบ common rail นะครับ อะไรต่างๆนานาที่มันมีอยู่ก็พยายาม compare ดูนะครับ ลองเปรียบเทียบดู อย่าพยายาม ดูรถที่มันมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับผม นะครับ อาจจะแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ใส่เทอร์โบเทอร์โบได้ แต่ไม่แนะนำให้รถคันนั้นมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาที่มันผิดสเปคนอกสเปค มีโอกาสที่รถคันนั้นเนี่ยใช้ได้ไม่ยืนยาวนะครับผม ข้อหกครับ คราวนี้มาถึงเรื่องเกียร์ละ เกียร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือเกียร์ manual กับเกียร์ออโต้ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยในกระบะเนี่ยจะรับความนิยมสูงมาก เพราะว่าการทดกำลัง การ change เกียร์ การได้กำลังในการขับขี่ในการบรรทุกสินค้ามันจะตอบโจทย์ แต่ในเรื่องความสะดวกสบายเราต้องยกให้เกียร์ออโต้ให้เขานะครับ ในกรณีที่เป็นรถสี่ประตู นะครับ หรือว่าเป็นรถที่สองประตูบางรุ่นนะครับเขาก็จะนิยมใช้เกียร์ออโต้กัน แต่ที่ผมเห็นเคยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรถหัวเดียวหรือรถ cab นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะอยู่ในรถสี่ประตูนะครับ ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ยกสูง มาถึงข้อเจ็ดครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ เรื่องนี้สำคัญเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาคิดไม่ออกที่จะเอาขับสี่หรือขับสองนะครับ มีถามกันมา ขับสี่ขับสองมันแตกต่างกันยังไง มันประสิทธิภาพในการขับมันเป็นยังไง กินน้ำมันแตกต่างยังไง ขับสี่กินน้ำมันมากกว่าแน่นอนครับผม ก็อยู่ที่วิธีการใช้งานของคุณครับ ถ้าคุณใช้เครื่องเครื่องขับสี่ล้อเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะบรรทุกเข้าไปในไร่ในสวนของคุณได้นะครับ โอกาสติดลงติดหล่มก็มีน้อยนะครับ สามารถลุยได้อะพูดง่ายๆแต่การซ่อมบำรุงมันก็มาพร้อมกับการซ่อมบำรุงนะครับที่เพิ่มมากขึ้น แบกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ขับสี่ล้อแบกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผม ดูความเหมาะสมดีกว่าครับในการใช้รถของคุณนะครับ ว่าคุณจะขับเกียร์ ขับสี่หรือขับสองดี ดูสภาวะของคุณ สภาพการขับขี่สภาพการใช้งานของคุณดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยฮะเจ็ดเรื่อง สำคัญสำคัญนะครับในการเลือกใช้รถกระบะง่ายๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ CarX อ้น พี วาย เค ครับ